หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ ดี เอส ไอ นั้นได้ไปร้องต่อศาลเพื่อขอออกหมายจับ 5 แกนนำคนเสื้อแดง กลุ่มฮาร์ดคอร์ในคดีก่อการร้ายนะคะ ล่าสุดค่ะทางศาลก็ได้พิจารณาออกหมายจับเรียบร้อยแล้วนะคะ ศาลอาญาอนุมัติหมายจับแกนนำคนเสื้อแดงนำโดยนายอริสมันพงษ์เรืองรอง นายสุพรอัฏฐาวงศ์ นายอดิศรเพียงเกต พันตำรวจโทไวยพจน์อาภรณ์รัตน์ และนายพายัพปั้นเกต ตามคำร้องขอของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เนื่องจากพนักงานอัยการได้ยื่นฟ้องผู้ต้องหาทั้ง ห้า คน ในความผิดฐานร่วมกันหรือใช้ให้ผู้อื่นสนับสนุนให้มีการก่อการร้ายขึ้นค่ะ ส่วนนายอารีไกรนาราหัวหน้ากาดคนเสื้อแดงซึ่งศาลยังไม่อนุมัติหมายจับนะคะ เนื่องจากว่า พนักงานสอบสวนยังไม่ส่งสำนวนให้อัยการ สำหรับแกนนำที่เหลือทั้งนายชินวัฒน์หาบุญพาส นายสุรพัฒน์จันทิมา นายอนนบแซ่ตัน นายศักดาแก้วผูกนาค และนายมงคลสารพันธ์ ขณะนี้อัยการอยู่ระหว่างการพิจารณานะคะว่าจะมีความเห็นสั่งฟ้องหรือไม่ ศาลจึงยังไม่อนุมัติหมายจับตามคำร้องของ ดี เอส ไอ ค่ะ
ส่วนกรณีคดีที่นายจตุพรพรหมพันธ์นะครับถูกนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะฟ้องนะครับในฐานหมิ่นประมาท ล่าสุดนะครับที่ศาลได้เลื่อนการอ่านคำพิพากษาเป็นช่วงบ่ายล่าสุดก็ได้เลื่อนการอ่านคำพิพากษาในคดีที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีเป็นโจทยื่นฟ้องนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงในความผิดฐานหมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณาจากกรณีที่นายจตุพรแถลงข่าวกล่าวหานายกรัฐมนตรีกระทำการมิบังควรตีตนเสมอพระเจ้าแผ่นดิน เลื่อนออกไปนะครับเพื่อให้โอกาสจำเลยนำพยานเข้าสืบรวมสามนัดเจ็ดปากด้วยกันโดยจะมีการนัดพร้อมกับคู่ความในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ